มาเยอะ มาคืนที่สองนะครับพี่น้องเอ้ย นะบอยสิริชัยวัดใจเกินร้อยใช่ไหมครับคืนนี้ดูฟรีอีกแล้วจ้ะ นะ ดังนั้นพี่น้องจ๋าเรามาแล้วเราทำบุญด้วยใจอบอุ่นสบายใจทั้งขาไปและขากลับเด้อ อ้าวตอนนี้หมอลำเราจะมาลำถวายนะครับองค์พระธาตุแล้วหนูจ๋ามายืนตรงหน้าองค์พระธาตุองค์เก่านี่ลูก ตรงหน้าองค์พระธาตุองค์เก่า เอาไม้ไหมลูกเอาเพลงแบบไหนบอก control ด้านหลังลูกโคโซกนี่ พี่น้องครับขอช่องท่านนี้นะครับเดี๋ยวเราดูหมอรำลำถวายองค์พระธาตุร่วมกันก่อนเนาะ กรรมการจัดให้ยืนตรงนั้นเนาะเอาเลยลูกจ้าถ้าพร้อมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะมัดเสียงให้นะครับ พี่น้องทำบุญจุดธูปจุดเทียนก็จุดไปนะจ๊ะ เราก็ หมอลำท่านก็จะลำถวายองค์พระธาตุต่างคนต่างทำหน้าที่ไปจ้ะ เพลงเอามาให้ control ด้านหลังหรือยังครับ control ประสานด้วยเด้อหมอลำมาแล้วจ้ะ สวัสดีจ้ะ
ขอบคุณครับขอบคุณทาง คุณพ่อ นะครับพิธีกรดำเนินรายการของทาง วัดนาธาตุนะครับของพี่น้องชาว ตำบลตะกัวอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา ขอเวลาน้ำพี่น้ำน้องนะครับ ขอเวลากับพี่น้องครับแฟนเพลงแฟนหมอลำพี่น้อง สายบุญทุกท่านนะครับเสียสละเวลามีค่าวันนี้เดินทางมาร่วมงานบุญงานมหากุศลครับผมกับวัดนาพระธาตุนะครับผมตำบลตะกั่วอำเภอปักธงชัยครับวันนี้หมอลำใจเกินร้อยนำศิลปินพระเอกนางเอกครับ ลำถวายองค์พระธาตุมือนี้นะครับนมัสการครับผม พระธาตุและวันนี้นะครับผมของทางวัด นาพระธาตุครับผมขออนุญาตพี่น้องเด้อ
เสี่ยงโชคนะครับสำหรับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวในงานนมัสการกราบพระธาตุของเราแต่ละนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ติดหล่นประการใด นะครับที่ขาดตกบกพร่องไปต้องขอกราบประทานอภัยไว้ณโอกาสนี้เป็นอย่างสูงด้วยนะครับในการจัดงานก็ต้องมี
มาเบิดไปไอ้ มาครบไป
นะครับตะกุกตะกักกันไปบ้างนะครับและก็ต้องมีการ ติดขัดและต้องยินดีที่จะให้ ที่จะรับฟังคำติชมทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับพี่น้องที่มาเที่ยวงาน แล้วก็พี่น้องต่างจังหวัดก็มาเยอะ นะครับสำหรับคืนนี้นะครับก็มาร่วมงานพระธาตุกัน
ลำเฮานะครับตั้งใจเด้อตั้งใจข้าวเดียวเนาะ
โดยเฉพาะวันนี้นะครับแฟนคลับหมอลำใจเกินร้อยนะครับก็คงจะหนาแน่น
เดี๋ยวเพลงทางแป๊บเดียว
นะครับก็คงจะหนาแน่นเมื่อคืนนี้นะครับ เมื่อคืนนี้ แดนเซอร์ด้านล่างนะครับแดนเซอร์ด้านล่างเมื่อคืนนี้ มีการแก้ผ้าโชว์ นะครับ วันนี้ไม่เอานะครับวันนี้ไม่เอาครับ
สาธุสาธุสาธุพระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
วันนี้แก้ผ้าโชว์ไม่เอานะครับ พอแก้ผ้าเสร็จแล้วไม่รู้ว่าใครขโมยกางเกงในไป
พระธานะครับผมของพระธา
นะครับ
กับวัดพระธาตุกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ฝ่ายมือพี่น้องชาวบ้าน
อย่าง ไร้กาดเลย นะครับการแก้ผ้าโชว์อยู่หน้าเวที
และวันนี้ลูกหลานหมอลำใจเกินร้อย
อย่างเอ็นเก็บก็ได้เลย
นำศิลปินพระเอกนางเอก
นะครับ
ลำถวายศาลพระภูมิเจ้าที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายขอ พระภูมิเจ้าที่จงรับรู้ด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุ
ครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับ นี่คนบ้านตะคู่ได้แต่เพราะมักมี่ทีเนี่ยนะคนบ้านตะคู่ไปตกไหนได้แค่นี้นะ โอ้ย สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับพี่น้องครับที่มาเที่ยว
สาธุการกราบกง ประนมแนวผัดถาเทียมเกษาเข้ามาเป็นมิตรทั่วแดนที่มาลอง
เป็นประจำ สำหรับวันที่ 2 6 นะครับ
มโนยมประสงค์ตั้ง หวังใบบุญพระคุณทาน ได้มาซอยในงานศรัทธาท่านผู้ว่าจ้างกุศลสร้างเปี่ยมพระคุณ ญาติสนิทมิตรแก่นคุณ ยังอบอุ่นอุลาหมายฝากไก่ใจลงเทียมตากให้หักเฮียมบ่ไม่มา พวกลูกหลานกำลังสร้างรวมพลังคนรุ่นใหม่ ขอฝากซื้อ บอยสีชัย สู่อ้อมใจพวกพี่น้อง ตั้งผองเท่า สัวนิรันดร์ หนอแฟน
ตกมาในตอนนี้ดีหรือแล้วให้บอกแน่ พวกคนฟังหรือพ่อแม่ผู้เคยจับต่อเรื่องเพียงขอต่อนิทาน จากผลงานชิ้นไม่ลา ลูกหลานได้นำมาสนองท่านศรัทธา ทาน ฝากผลงานเข้าสู่อ้อมแรงใจท่านผ่านผู้ชม ดีหรือแล้วกสิกรมยอมรับคำติเตือน หลานผู้ลำก็ยังเรียนไฟศึกษาบ่ทัน ศิลป์ ศิลปินกำลังดัง การทางลำก็ยังอ่อน ลูกหลานขอมาเป็นน้องใหม่บ้าง วงการนี้ให้ฮุ่งเรือง พี่น้องเอ๋ย
หัตถานอม ประนมพรและยอยืน คุณผู้ฟังได้เดินมีความสุขมากล้นประมวลเข้าสู่นิรันดร์ ปีเก่าไปปีใหม่นั้น ให้วันน่ะสดใส คุณพระไตรนำชู เหลือบเงาเจริญล้น แม่นทำสวนหรือขายค้า ทำนาให้รวยใหญ่ ราชการให้ขันไต เอกหรือโทยศกว้างดวงท่านให้เลื่อนไว ความสดใสอุ่นอ่อน อย่าเอาโลกหรือภัย ความทุกข์ให้ข้างเหินอย่ามาไกล อายุไกลต้องเกินร้อย เป็นผู้ให้ลูกหลานเพิ่ง สุขเลิงเลิงขลาบลือ เด้อทานผู้สุคน โอ้